สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ในช่วง วันแมนโชว์โกโลโกโสนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map อีเลนเกลนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปเดือดกัน ดูซิว่าผมจะได้ไก่หรือเปล่า ได้ไก่หรือว่าได้กากหรือว่าได้เหี้ยอะไรก็เดี๋ยวก็ดูกันนะครับว่าผมจะทำได้แค่ไหน โอเค แล้วเราไปรับชมกันเลยอาจุกรู มีลายอย่างนี้ก็ต้องโคชิงกี้ขยี้หมาแล้วแหละอุ้ยมีหนึ่งตี้ว่ะ สนุกแล้วมึงสองตี้ด้วย โอ้ยหลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่ น่าจะได้สักตัวหนึ่งว่ะ อันดับแรกก็เช่นเคยเบสิกขั้นต้น หาปืนดิสัตว์ พอได้ปืนแล้วยังไง เขาไปหวดดิรอเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ยชักกระสุนนานจังอ่ะ ไอ้เหี้ยพลาดเลยกู เกือบได้หนึ่งตัวเพื่อนๆรอดักเลยอ่ะอ้าว มีแล้วหนึ่ง ล่วงไปหนึ่ง เดี๋ยวตัวนั้นไหลตายมึงคอยดูดิ มีเพื่อนมันอีก มีก็ไม่รอดครับ โอ้โหจะรอดไงป่าดักไปหมดแล้ว เฮ้ยมีคนมาทางเราอ่ะ มา นี่แน่ โอ้โหเป็นไงสายดักจริงๆเลยกูเนี่ย โอ้โหเข้ามาผีผามก็โดนดิครับ มานี่จีบอทน้อยบอทน้อย โอ๊ยเจ้า บอทอัปเกรดไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้ นี่บอทแม่งท่าทางแม่งโหดไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันยังไม่หมดนะเว้ย มันลงมาเยอะอยู่นะ ทำห้าว กูเนี่ยทำห้าวไอ้สัตว์เป็นพวกยิงเขา แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆค่อยๆฟาร์มนะ ไม่ต้องรีบเพราะว่าน่าจะยังไม่หมดหรอก มันต้องมีอีกดิว่ามันจะมีแค่นี้ไปไม่ได้อย่างไรมีประเด็นน่ะมีประเด็นน่ะ ผมจะไม่มีว่าจะไม่มีคนดักกูนะ โอ้ยคนเต็มเลยสัตว์ โหยเหี้ยคุมปืนไม่ได้เลย นี่กูยิงเหี้ยของกูเนี่ย โอ้โหเหี้ยหมดแม็กกว่าจะโดน มันไม่ใช่ละอัตตามันไม่ใช่ละอัตตา โอ้โหยิงทะลุสโมก ก็หาว่าป่าโปรอีก ป่าไม่ได้โปรนะป่าแค่คาดเดา เอาจะบ้าเฮ้ย เอาเปล่าเอาเปล่า ระวังล่วงนะ สวนกับป่าระวังล่วงนะ เจ็บไอ้สัตว์ โอ้โห เหี้ยไปยิงไม่ทัน อื้อ อื้อ อยากเกิดก็เปิดมา มึงอยากเกิดก็เปิดมา อยากเกิดก็เปิดมาแค่นั้นแหละ เจ็บนะไอ้สัตว์ อยากเกิดก็เปิดมาแค่นั้นอยากเกิดก็เปิดมาแค่นั้น อุ้ยสัตว์เดือดจัด เฮ้ยมันขึ้นบนว่ะ ขึ้นบนขึ้นบน ฉากกันเอง อู้หู ไอ้เหี้ยตาตะกี้แม่งผมกะจังหวะผิดไปหน่อยเว้ย มันลืมไปว่ามันมี2ตัวไง เลยแบบเข้าแบบพลาดไปหน่อย ดวงไปหนึ่งครับ แน่มันได้ปืนด้วยนะน่ะ โหดีนะที่ผมไวกว่า หัวแตก หัวแตกหัวแตก นี่แน่ ชุบเหรอไอชุบมึงชื่อไอชุบเหรอ เป็นไงสเต็ปป๋าของจริงวะ หน้าจอกูมืดอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยเกือบไม่รอดกู หันจอแบบสุดบ้านอ่ะไอ้เหี้ยถ้าเกิดมีกล้องนะทุกคนจะได้เห็นเลยเว้ย สแนปดากอนไอ้สัตว์ เพื่อนมึงจะมาช่วยไหม เจ็บนะเจ็บนะ ใส่คูณสี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เสียวว่าเหี้ยขอตั้งใจก่อนนะ ตั้งใจอย่างสุดซึ้ง กูขอตั้งใจอย่างสุดซึ้ง หมดไปดิครับโอ้โหเป็นไง โอ้ต้องขออภัยจริงๆที่เงียบอะเมื่อกี้กูแม่งโคตรตั้งใจเล่นไอ้สัส แต่ความตั้งใจแม่งก็แบบไม่เคยทำร้ายใครว่ะ ฮิฮิเหี้ยเป็นไง คำคมก็มาไอ้สัตว์ วันนี้กูโคตรมาเลยว่ะเพื่อนๆกระเป๋าแบบอย่างเต็มอะ ไปเดี๋ยวเราไปหาบูกันต่อดีกว่า โอ๊ย ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหแม่งยืนรอตั้งนานเลยมั้งเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ๊ย ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหแม่งยืนรอตั้งนานเลยมั้งเนี่ย นี่นะ เอาแดก ขู่เป็นไง ไอ้เหี้ยยิงกระบอดก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เล่นแบบเล่นเงียบเลยอะตั้งใจเกินอะ พอดีเมื่อกี้กำลังตึงกับบอทอยู่ไง ต้องขออภัยจากใจจริง บอทนี่มันช่างหวานเจี๊ยบซะจริงๆมันอยู่บ้านข้างๆอาใจเอ๋ใจเอ๋ จะง้างกับป๋าเหรอป๋าง้างมาก่อนแล้ว จะวัดกับป๋าเหรอเรื่องระเบิดเนี่ย ป๋านี่มือระเบิดเลยนะบอกไว้ก่อน เฮ้ย หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ ฮะ เฮ้ยมันยิงเรียกกูหรือเปล่า เฮ้ยไม่บอดนายตัวนี้ไอจิมมี่หอมเนี่ย ป๋าเอารถก่อนแต่ป๋าไปบวกเลยอะ พอดีว่าป๋าเลือดร้อนอยู่แล้วด้วย นั่นไงนั่นไงป๋าเห็นมาแล้ว ป๋าเห็นมาแล้วแต่ป๋าไม่ค่อยอยากทำมัน ไม่ยืนทำอะไรวะ ยืนทำอะไรวะ เพื่อนมึงน็อกนะเว้ย ยืนทำอะไรเนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย โคบากับจิมมี่หอมเมื่อกี้นี้มึงยิงกันอยู่กูได้ยิน ตอนนี้มีศัตรูอยู่ทั่วจตุรทิศ เชนี่บอทอีก ไม่บอทคน เฮ้ยมึงอยู่ไหนอะ หาไม่เจอ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งนั่งเนี่ยในรถเฉย เล่นลิ้นนะมึง หัวอะไรสองตัว อุ้ยตึงเปี้ยตึงเปี้ย นี่แน่ หัวแดน เก็บแบบทีละตัวแบบกินนิ่มอ่ะ อันนี้กำลังวนเวียนอยู่แถวบันได หัวเราก็มีตัวหนึ่งมึงจงจำไว้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โหจะออกไปทำไมวะไอ้เหี้ยก็รู้มันยิงรออยู่แม่งเอ้ยสัตว์ โอ้ยกำลังมาสวยๆไอ้เหี้ยกูไม่น่าไปสวนกับมันเลยจะไปสวนกับมันทำไม สัตว์เอ้ย โธ่ เหลือแค่ตัวเดียวเองถ้าใจเย็นกว่านี้นะกูว่าได้